น้อยร้อยล้านครับ <laughs> มีมาน้อยเถียงนาน้อยครับเถียงนาน้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับเรียกว่าหลังจากเราเฮ็ดนาเสร็จแล้วเขาปลูกพืชอะไรดีนะครับนะเอาผมจะพา อ่า ท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าผมเฮ็ด อีหยังหลังจากที่ผมเฮ็ดนาเสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าเฮ็ดนาเสร็จแล้ว บางคนก็ ปลูกพืชหลายๆอย่างที่มันขายได้ครับอันนี้มื้อนี้สิมาแนะนำว่าปลูกอีหยังดีป่ะไปทางพูนไป เอ่อหลายคนนะครับเฮ็ดนาเสร็จแล้วนะครับ หลายคนก็สิ ปล่อยนาให้ว่างเปล่าซื่อๆนะครับนะ มื้อนี้ นาเขาเฮ็ดนาได้แล้ว น้ำก็พอมีครับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำนะก็คือนะครับ การปลูกผักบุ้งก็ได้ครับหรือว่าการปล่อยครับครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายเด้อครับเด้อสำหรับเฮ็ดแบบผมครับเฮ็ดแบบผีบ้าครับเฮ็ด อ่าเฮ็ดปลูกพืชแบบผีบ้าครับก็คือปล่อยหญ้า หญ้าที่เป็นพิเศษก็คือผักบุ้งครับผมแนะนำจะเป็นผักบุ้งสีขาวนะครับเนาะ ถ้าเป็นผักบุ้งสีขาวนี่ ที่สามารถเขาสิสามารถขายได้ทั้ง ร้านส้มตำนะครับเนาะหรือว่ามัดขาย เพิ่นจะเอาไปเฮ็ด ผัดผักขายได้ครับเพราะว่าผักบุ้งขาว ยอดเขาสิมันสิบ่มันสิบ่ขม เขาสิมีความหวานในโตครับผักบุ้งขาว แต่ว่าผักบุ้ง ต้องมีน้ำครับถ้าบ่มีน้ำ ผักบุ้งมันจะยอดแข็ง ยอดบ่อ่อนครับ ถ้าจะดีให้มีน้ำดีนะครับเด้อครับพี่น้องเนี่ยผมเฮ็ดบ่หลายครับ เฮ็ดเครื่องให้นาถ้าช่วยเฮ็ดหลายมัน มันสิยากเวลาเรา สิเฮ็ดนาครับยามนั้นเราเฮ็ดแล้วแล้วเราก็ม้วนขึ้นเลยครับ วิธีทำผมก็ ปักปักเอาครับแล้วก็ ปักใส่ ใส่ยอดนะครับแล้วก็ ยอดผักเลยครับเขาก็ปักปักเอาแล้ว ปักปักนะครับเป็นมาเบิ้งครับท่านผู้ชม นี่ครับ เฮ็ดปักปักปักแล้วก็ปล่อยมันขึ้นเลยครับมันดูแลง่ายครับแล้วก็ ที่สำคัญมันไม่ค่อยได้ดูแลรักษาอะไรอย่างมากมายสำหรับผักบุ้งครับ ปลูกก็ง่ายครับขายก็ง่ายครับ ขายร้านนี่ยัง
แผงผัก
แผงผักก็ขายได้ครับเขาก็เอาไปขายกำเป็นขายแผงผักแล้วก็ ร้านส้มตำก็ขายได้ครับเป็นที่นิยมนะครับเนี่ย แนะนำนะครับต้องเป็นผักบุ้งขาวเด้อครับเด้อจะเป็นผักบุ้งแดงผักบุ้งแดง
ร้านส้มตำ
ร้านส้มตำอย่างเดียวครับร้านขายผักเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นร้านพวกเนี้ยอาหารตามสั่งเขาก็ซื้อครับเพราะว่า ผัดขาย ผัดได้เฮ็ดเย็นตาโฟได้ เนี่ยครับ
ลวกจิ้ม
ร้านหมูกระทะ
ลวกจิ้ม กินกับป่น
เอ่อถ้าเขาเอาไปกินเองอะ ลวกกินกับป่นก็ได้ครับนี่แหละครับ ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆครับแต่ตรงนี้ ความขยันนิดนึงจะขี้คร้านนะครับเด้อเนี่ยเวลาเขาสิเฮ็ดนาเวลาเขาออกมันก็สิ ลำบากนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เฮ็ดนา แล้วบัดที่นี่มันมีศัตรูหลายอย่างโพดครับได้ผลผลิตน้อยครับ ลองมาหันวิธีลองหัน อ่ามาเฮ็ด นาผักบุ้งก็ได้ครับท่านผู้ชม มันก็สิ ผมว่ามัน ดูแลรักษาง่ายครับปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ครับงามอยู่เด้ครับปุ๋ยบ่ได้ใส่ดอกเบิ่งนี่ครับ ปุ๋ยแทบบ่ได้ใส่บ่ใส่ เอา ข้อดีของการปลูกบุ้งครับหนึ่ง ดูแลรักษาง่าย สอง ศัตรูพืชแทบจะบ่มีครับศัตรูแทบบ่มีมันส่วนหลายก็สิเป็นแค่หนอน แล้วก็หอยเชอรี่ครับ เราก็ดูแลนิดนึง อันดับสามพันธุ์เราหาเองตามธรรมชาติครับเราก็เลือกเอาที่ เป็นผักบุ้งขาวๆที่ว่ามัน อ่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับเนาะ เราก็ได้นำอาชีพที่ เป็นอาชีพหรือว่าเป็นพืชก็ได้ครับหน้าแล้งครับ สำหรับอ่า เราควรจะปลูกพืชอะไรดีหลังจากเราทำนาเสร็จนะครับเนาะ อ่าโอเคครับคลิปนี้เราก็มาแนะนำแบบสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็คือการเก็บบุ้ง การปลูกผักบุ้งหรือว่าการปล่อยผักบุ้งในนาข้าวอ่าโอเคคลิปนี้ อ่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ